สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมาลองสัญญาณช่องอนาล็อกนะครับ เป็นสายสัญญาณ RCA นะครับเป็นขึ้นตัวสีฟ้าคือ RCA นะครับ ถ้ากดอีกทีหนึ่งเนี่ยจะเป็น XLR นะครับ ตามคลิปที่แล้วที่เรากดได้เห็นกันนะครับนี่นะ แล้วก็ตอนนี้ลอง speaker B นะฮะนี่นะ
放雪落天
หรือ A บอก B ก็ได้นะครับผมนี่ฮะถ้ากด
际，
A ก็ไม่ได้ออกครับเพราะตอนนี้เสียบ speaker B นะฮะ นี่นะฮะ
殷红颜多
นี่นะครับ
哭泣，
ดีมากนะ
泪落西菩提。英雄花剑影，
ครับผม แล้วก็เสียบ ต่อดิจิตอลไว้ด้วยนะฮะ
歌剧
เนี่ยดิจิตอล2 กับ3นะ
人
ตอนนี้เป็นช่องบลูทูธนะฮะ
谁
นี่ครับ เสียงดีมากนะฮะ
台上
นี่นะครับ
我
ลำโพงที่ใช้ลองเป็น Yamaha นะครับผม CS50S นะฮะเสียงดีมาก
本是与君情，何日再
ขออนุญาต
重提？
ฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook นะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิด 9:30 ปิด 5 โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์นะครับผม
君登门去相见，天下皆足矣。英雄花剑影，
นี่นะฮะ ครับ
歌剧
โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากๆครับผมขอบคุณครับ
人谁知明日是非。